ไม่เกิดเลยนะ
ขวาบน
ขวาบน เมย์อย่าวิ่งตามภูเขานะ
อย่าวิ่งหรือวิ่งตามภูเขา
ให้ภูเขาอยู่ขวามือเมย์อะ เราวิ่งมาเลย
อ๋อ
มันจะวิ่งมาหาพี่ ภูเขาต้องอยู่ขวามือนะ
โอเค ไม่เจอถนน
พี่วิ่งไปไหนของพี่วะเนี่ย ไหนวะเดี๋ยวอ้อนี่ไง
ไม่รู้อะ วิ่งตามถนนไป
เดินโผล่ไหนวะนะ
ไปไหนนี่
ไม่รู้ดิหาพี่เมย์ก่อนพี่เมย์หาย
เราต้องไปฝั่งโน้นไงข้ามฝั่งฝั่งโน้นเจอเมย์
ประกาศพี่เอาใบประกาศมาประกาศหน่อยตามหาคนหายพี่ หายเข้าไปในป่าเลยตอนเนี้ย
เมย์วิ่งไปแล้วไปเจอขอบทะเลแล้วก็วิ่งเลาะทะเลมาอาจจะเจอขอนไม้เหมือนเดิม
หืม
ถนนมันโผล่มันจะพาไปไหนก็ไม่รู้นะพี่อาจจะ
ก็มันยังไม่เจอน้ำสักน้ำหนึ่งเลยอะ
ทะลุไป <chuckles>
เหมือนเมย์เดินวนอะ
เหมือน เหมือนพี่ เจอถนนแล้วยิ่งเดินออกไปเรื่อยๆอะ <chuckles> ต้องเดินตรงไหนวะเนี่ยไอพี่ตรงไหนมันเป็นถนนแล้วผมก็ไม่เคยมาหรอก
ไม่รู้อะ
เอ๊ะ พี่เดินเมื่อกี้พี่เดินมาจากฝั่งไหนพี่
ฝั่งข้างหลัง
แล้วพี่จะเดินไปไหนเนี่ย
เดินตามถนนไป
<chuckles> โอ
ก็ตอน้เนี้ย
ย
ภูเขาอยู่ขวามือพี่ อะไรเนี่ย พี่เดินวนเหรอ พี่วิ่งวนเหรอ
เดินหายไปไหนอ่ะ
พี่วิ่งวนน่ะ เนี่ยภูเขาอ่ะอันนี้ป่ะไม่รู้อ่ะ
<chuckles> ไอพี่เดี๋ยวเลย
อืม
พี่ว่าจะ
ไม่ใช่ไม่รู้อ่ะไม่ใช่มั้ง
ไหนภูเขา
น่ะ
เดี๋ยวพี่ อ้าวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ติดอะไรเนี่ย ติด ขอบแมป
ใช่ไหม
ใช่ไหมเนี่ยไปไม่ได้แล้ว
ไหนอะ <chuckles> เดี๋ยวนี่ประสบการณ์คนลงป่าชัดพี่ ต้องซ้ายพี่วิ่งออกซ้ายวิ่งทะลุซ้ายไปอ่ะใช่พี่ไปทางนี้เลย
ไปไม่ได้
เอ้า
ขอบแมป
แล้วพี่มาจากไหนเมื่อกี้
เนี่ยไปเนี่ยไม่อยู่เหนือ ขอบแมปแล้วเนี่ย
เมื่อกี้พี่ เมื่อกี้พี่มาจากไหน
วิ่งมาจากทางโน้น
<chuckles> รู้สึกว่าพี่จะพี่หิวตายแล้วตอนนี้
<gasps> พี่อยู่ขอบแมปสองมุมเลย
อ๋อ จะมีนั่งอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ ถูกด้วยพี่จะไปไหนอ่ะ
ไปโดดผาตาย
<chuckles> บอกเลยนะไอ้ทูวี่ยูท่าโดดอย่างสูงก็ไม่ตายพี่เลือดจะเหลือ1%
เฮ้ย
เออ เมียพี่ก็เปิดรัดลองติจุดดิ
ไม่ ฮะ อ๋อ
อ่ะลองที่จุดอ่ะ <laughs> ลืมแล้วเหรอ อ่ะตอนไหน
ลบ
แล้วไอ้เว็บนั้น
ที่นะ
มันดูยังไงวะ
ลบ743ลบ49
ไอ้เว็บนั้นมันอันไหนครับเว็บดู
เราลง ลง
ดู map อ่ะ
นี่ไงพี่ทะลุมาอีกแล้ว
พี่อ๋อผมเดาได้แล้วว่าพี่อยู่ไปไหนอะ
อืม
พี่วิ่งออกขวา <laughs> พี่วิ่งออกขวาแล้วทะลุไปไหนก็ไม่รู้อะ
อะไรเนี่ย
อะไรอะ
พี่มาโผล่ที่เดิมเหรอ
<laughs> เออ พี่นี่ มันพี่เดินไปเดินมาแล้วว่าผมที่เดิมอะ
ก็เสียงมันมาทางนี้อ่ะ
เนี่ยไอ้
คือพี่วิ่งซ้ายก็ติดวิ่งขวาก็ติดอ่ะ
พี่น่าจะวิ่งหนีน้ำไปไปไกลเรื่อยอะ
พี่เข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ762พี่ไปถูกแล้วอะ
พี่พยายามทำให้มันลดลงเรื่อย
แล้วลองต้องไป
ๆลอง ลองเป็นร้อยพี่ขึ้นมาเป็นให้เป็นร้อยแล้ว เหมือนผมไปถูกทาง เหมือนไปถูกทางไปถูกทาง
เหมือนพี่เคยมาแล้วว่าตรงนี้อ่ะ
พี่ได้ยินเสียงสโกเตโกตรงไหนพี่
เนี่ยดูดิตรงนู้น เนี่ยทะลุลงไปเลยอ่ะแล้วคือมันเป็นทางที่พี่มาแล้วอ่ะ
ว วงเวียน เออแล้วพี่โอ้โอ้โอ้กำลังงมทางอยู่พี่ตอนนี้
เนี่ยอายสุดแมป
อ่ะพี่ผมมาถึงไอ้จุดสิ้นสุดแมปแล้วดิหว่า12อ่ะ ผมอยู่12แล้ว
โดดก็ไม่ตาย
มันต้องอยู่ฝั่ง มันต้องอยู่ฝั่งไหนสักอย่างพี่
เออ
เอ้ยไม่ได้พี่ <laughs> เหมือนพี่จะวิ่งหนีผมไปเรื่อย <laughs> ผมวิ่งมาหาพี่แล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
แต่พี่รู้พิกัดเอาเอา <laughs> พี่วิ่งหนีผมจริง
อ้าว
ผมไอ้ลองดูจุดผมอยู่12แล้วอ่ะ
เออกลับมาอีกแล้วอะ
เมย์พี่อย่าเพิ่งตายอะ
น้ำหมดหลอดแล้ว
ไปนะผมกำลังวิ่งอยู่ผมกำลังจะถึง
คือเกอร์จะมากินศพพี่ใช่ไหม
ใช่พี่เนี่ยผมเจอถนนแล้วเนี่ยผมเจอถนนแล้ว
จริงเหรอ
เจอถนนแล้วผมเจอถนนแล้วผมกำลังวิ่งตามถนนขึ้นไป
มีแสงส่องลงมา
ทางไหนมันตันพี่แกไป
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
พี่เดินไปทางที่มันตัน ผมกำลังวิ่งไปพี่
แดงแล้ว
ไปนะพี่อย่าเพิ่งไป
แดงแล้ว
680 นะ ไม่นะผมจะได้กินแล้วเหรอ
ใช่ ตันผิดทาง
พี่วิ่งไปทำไม
เลือดมาแล้วเลือดขอบจอแล้ว
เนี่ยเห็นพี่เห็นแสงไหมแสงจะมารับพี่แล้วน่ะ
ใช่พี่กำลังวิ่งไปหาแสง
พี่อย่าวิ่งเข้าแสงอย่าไปใกล้แสงเด็ดขาดพยายามตื่นตัวไว้
พี่กายตายแล้ว ดูเลือดหน่อยสิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะทางนี้เหมือนผมผ่านมาเลยแฮะ คุ้นๆว่ะ
ทางไหนทางนี้เหรอ
ใช่เหมือนที่ผมเคยวิ่งผ่านมาเลย
มันเหมือนกันหมดแหละ
เดี๋ยวก็ใกล้กันดิพี่เดี๋ยวนะ
ก็อยู่บนถนน พี่ก็อยู่บนถนน
ใช่ผมอยู่ถนน
เราก็ต้องเจอกันสิ
หรือคนละเซิร์ฟกันพี่
ไม่ใช่สิ
เดียวกันแหละ
ใช่ไหม
เซิร์ฟเดียวกัน
EU 2
ใช่พี่อยู่สอง ตรงนั้นหรือเปล่า
นี่ไง
อ๋อนี่ไง พี่ไอ้ยังตายพี่วิ่งก่อนเร็ว ไปนะวิ่งมาตามผมมา
เออ
ไปเลยพี่ตาย
น้ำจะน้ำนะสแตมก็หมด น้ำก็หมด
ไปนะ
เลือดขึ้นจอเลย
ก่อนจะเจอกันตาย โอ้ย แล้วพี่ยุ่งตายพี่ว่าอยู่ตรงก็อยู่ใกล้กันอยู่ตั้ง
คาบพี่ไปด้วย
ข้ามไม่ได้เนี่ยมันจะได้ลากเอา
เมย์
ฮะ
เมย์ไอเกอร์มันหลอกให้เมย์ตายมันจะได้กินศพเมย์
แล้วผมจะดันด้น
ทำไมเหมือนเราวิ่งมาที่เดิมอ่ะ
แผนแผน
แล้วผมจะดันด้นมาหาพี่เมย์ทำไม
แผนแผน แผนไอเกอร์มันวิ่งบนวิ่งบนให้เมย์ตายขาดดาวแล้วก็กินศพ
เนี่ย เหมือน
ไม่ผมไม่
มันเหมือนทางที่พี่วิ่งมา
อะไรพี่ไม่ใช่ ผมจะเดินลัดเข้าป่าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยพี่ เนี่ยผมเอ้ยใกล้จะถึงแล้วพี่ใกล้จะถึงแล้วแข็งใจไว้ใกล้ถึงแล้วพี่
เออ ไปกินน้ำนกจิกตาย <laughs> ไปทางไหนอะตรงไปเหรอทางนี้เหรอ
ตรงไปเลยพี่ตรงเข้าไปเลย ตองตกเขาอะ
ตกเขาตาย
สักพักจะกินน้ำจระเข้งาบเรียบร้อยตาย
นั่นนะ
เนี่ยนี่ข้างหน้านี่คือทะเลพี่ต้องหักซ้ายหักซ้ายพี่หักซ้ายนี่
นั่นไง สแตมหมด
พี่ต้องรอดพี่พี่ต้องรอด
โอ้เลื่อนเลยนิดนึง
เนี่ยพี่น้ำอยู่นี่
ใกล้สู่ความเป็นจริงแล้ว ทำไมเหมือนจะถึงแล้วมันก็ไม่ถึงสักที พี่ตายชัวร์เลยเกอร์
เออพี่อย่าพึ่ง พี่อย่าพึ่งตายพี่ต้องได้ชิมรสชาติน้ำก่อนพี่น้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่พี่แค่เอื้อมพี่อยู่ไหน
อยู่นี่
เร็ว น้ำอยู่ข้างหน้าผมเลย
อุ้ยพี่ตายแน่ๆเลยเกอร์
<laughs> น้ำอยู่ข้างหน้าเนี่ย
มันวิ่งมาได้แค่นี้อ่ะ
เนี่ยน้ำอยู่เนี่ยเนี่ยน้ำอ่ะ นี่น้ำ <laughs> นี่ พี่ตายแล้ว น้ำอยู่นี่
โอ้ย
พี่จระเข้มาพี่จระเข้จระเข้พี่จระเข้
จริงเหรอ
ใช่เนี่ยมันกำลังว่ายน้ำมาพี่ พี่กินก่อนพี่กินก่อนเดี๋ยวผมดูให้
โอ้ย มันคาบอาหารมาเหรอ
พี่มันมาแล้ว มันมาแล้วพี่มันมาแล้วพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาเร็วพี่ขึ้นมาก่อนผมไปกินที่อื่นดีกว่าพี่ คาบมาให้หรือยังไง ขอบคุณนะนาย ขอบคุณนะ Thank you
เนี่ย ลอง
ไอพี่ขึ้นมาก่อนพี่ขึ้นมากินกระบวน
พี่
เร็วๆกิน
เสียงพี่แหบไหม
เดี๋ยวพี่กิน เดี๋ยวพี่กินก่อนพี่อย่าเพิ่งก่อน ก่อนหิวหิวหิวตัวผมหิวมากเลย ผมหาตัวผมวิ่งหาพี่อยู่จะตายอ้าวโอ้กินได้ขึ้นนิดเดียว
หมดแล้ว
พี่กินน้ำอีกอย่าง
ยัง
พี่จะเสี่ยงเราไปกินอีกพี่ พี่กินของขอบนะเออกินของขอบนั่นแหละพี่
ได้ ถึงเวลาหาอาหาร
ใช่พี่เมย์อาหารพี่เหลือเท่าไหร่
<sighs>
เออไม่ต่างอะไรกับผมเลยพี่อาหารพี่อะ
มันดูวนไปวนมาเนาะ
พี่ในน้ำมันมีซากอะไรไม่รู้พี่ไม่กล้าลงไปปะ
ก็พี่จะลงไป
พี่จะเสี่ยงพี่
จริงเหรอแต่พี่จะตายแล้วอ่ะ
ใช่ ผมก็ไม่ต่างอะไรกับพี่แล้วเนี่ย <laughs> อาหารผมเลยติดเดียวเหมือนกัน
ไป center ก็ได้นะ เลยไปก็ได้
คือ คิดว่าตอนนี้ไม่น่าจะถึงอ่ะ
พี่คิดว่า ใช่ พี่คิดว่าจะถึงแล้วนะอาหารก็หมดแล้วเนี่ย อะไรพี่แข็งใจไว้ผมก็จะหิวเหมือนกันเนี่ย อีกแล้วเหรอต้องมาพูดคำนี้อีกแล้วเหรอ ตอนแรกก็น้ำตอนนี้อาหารแล้วเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
พี่เมย์พาผมลงไปไกลเลย
ขอโท
ช็อต
ษ
<laughs> หลังแบบเลยอะบอกเลย อย่างไกลอะ ต้องหาอาหารแถวนี้
เออผอมแห้งซีด
จะมีไหมเนี่ย พี่อย่าเพิ่งตายพี่
หน้ามืดมืด
พี่ลืมตาไปก่อน
ค
ลืมตาไปุก่อน
้นๆ
พี่จะกลับไปอีหลอบเดิมลืมตาไปก่อน
แดงแล้วกระเพาะแดงแล้ว
ไอ้เอ็นพี่ผมก็ไม่ต่างอะไรจากพี่เลย
เออก็พอแดงก็ตายดิ
ตายแกพี่ไม่น่าจะถึง center
มาเร็ว center
นายได้เกิด center เลย
ถ้าชีวิตมาเนี่ยก็
นายได้เกิด center เลยแหละ
ใช
center อาหารเต็มเลย
่
มีพี่ต้องสู้ดิ พี่คือหญิงแกร่ง
พี่ยังเดินได้อยู่
ลืมคำนี้
เดินเหมือนแบบเดินปกติเลยเดินดูไม่หิวแต่หุ่นอาจจะผอมนิดนึง
<laughs>
อาจจะเห็นซี่โครง
ความเปรียว
ใกล้ถึง center กันยัง
พี่มีนก
ยังอยู่ไกลมากอยู่
พี่มีนกกินน้ำอยู่
เอาดิ
แต่มันอยู่ฝั่งนึง
อ้าว
เอ้ยไอ้หน้ามันมากินน้ำมันอยู่ฝั่งนึงอ่ะไอ้เว้ยมันจะโฉบพี่ไหม พี่ผมว่ามันโฉบพี่แน่นอนเลยแหละ พี่อย่าให้มันโฉบพี่นะ เฮ้ย
มันตก
เอ้า เรียกว่าจมน้ำมาถูกไหม ใจมันเลยขอปลาหน่อยขอหน่อย
ขอหน่อย
ขอปลาหน่อยเออมันทิ้งปลาไว้ตรงไหนเมื่อกี้
ไม่รู้ว่าแป๊บนึงดมก่อนนะ
มันได้ปลามันนะ
ไม่มี
เฮ้ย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  เฮ้ยพี่
เอามัน
ตัวปากท้องพี่
ไม่เห็น
ตายพี่
เออเยี่ยมยอด
พี่ ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยว
เก่งมาก เก่งมาก
กินกินพี่กินเลยกินเลยกินเลยผม
เก่งมากเลยเกอร์
เอาเอาผม ตัวผมร้อนพอดีแล้วก็โดนมันจิก จะตายอ่ะ อย่างน้อยก็ยื้อชีวิตกระเพาะเราได้พี่ เหมือนสวรรค์ทรงโปรด ไม่อยากให้เตาตาย
ต้องขอขอบคุณเกอร์มารับพี่
รอดเฉย <laughs> ใช่ผม เฮ้ยโดนฟ้ากลับมาพี่ เราจะได้ว่านะเราต้องหาอาหารเพิ่มอีกพี่
เออ
เราต้องเดินห่างๆน้ำพี่ผมเป็นจระเข้ อ่ะ เรายื้อชีวิตกระเพาะไปอีกนานพี่
พี่วิ่งลงไปแล้ว
เลือด เลือดอยู่ฝั่งไหนของอะ
ขอ ขอนั่ง
อยู่ไหนนี่ไง
นี่ไง
รับหน่อย
ขอนั่งก่อนได้ไหม
นั่งได้
เฮ้ยเออมันมีอาหารเต็มเลยอาหารเต็มเลย
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนพี่พวกผมวิ่งมาอย่างไกลเลย พาพี่เมย์วิ่งรอบ map อะตั้งแต่ map ฝั่งโน้นมาถึงตรงเนี้ย
โชว์โชว์แบบ
พี่ว่าไกลไหมอะ ไม่ใช่ว่ากินหายแล้วเหรอ ซากหายเงี้ยโดนกินไปแล้ว
ไม่หายสามตัวนู่นสามตัวตายพี่เห็น
เอานี่ไงพี่ นี่ไงจระเข้
เออมีไอ้เค
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ไอ้เคมียูท่าไปไหนอะ
ไงพี่ อุ้ยพี่มีอาหาร
เย
ทำไม้ซากมัน ถลอกปอกเปิกอย่างนี้วะเนี่ย
ว้าค้าง
มันมีคนกินไปแล้วแหละอย่างเงี้ยกินระหว่างทาง
จะค้าง
พี่อิ่มพี่เต็มแล้วเหรอ
ยังหาที่กินอยู่ อ๋อนี่ไง
อ๋อ
มันจะให้คุกดินอย่างเดียวเลย
สวรรค์เรา รอดแล้วพี่มีเรารอดแล้ว เกือบตายเลย
<sighs> ใช่ไหม
ไอ้ดิ
เฮ้ยทีนันโซอยู่บ้านเราบ้านคาโน่
ปล่อยมัน
ไป
ปล่อยมัน
ขอโต
ตรง
ทีนันโซ
ก่อน
นี้มีอาหารตรงนี้อยู่
สองตัวเลยนะ
ปล่อยมัน
มันน่าจะเป็นไอ้ทีละตัวที่ผมเห็นตอนนั้นมั้ง
เฮ้ย
เอาตรงนี้ก็มีด้วยวะ
เฮ้ยคาโน่พี่เมย์วิ่งพี่
จริงเหรอ
วิ่งคาโน่
อุ้ยตาย
เกือบตายหาไปแล้ว
ไทเกอร์ฆ่ามันดิ
โอ้ข้าพอดีอะไรผมเกาะไม่ได้
วิ่งไม่ไกลมาก อ้า ย
เนี่ยปั๊บ
<gasps>
ทำไมผมกระตุกตุกมาเนี่ย
พี่เดินลงมามัน
เอาเจ็บอีกแล้วพี่นี่อะไรของพี่เนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจวิ่งมาเฉยๆแล้วมันพุ่ง
โอ้อะไรพี่เลือดพี่จะเต็มไป
<laughs>
พี่จะดิ่งลงไปแห่งความตายตอนนั้นเนี่ย
มันใกล้จะเต็มแล้วมันก็ไม่เต็ม
ไปพี่ไปกินอาหารกินน้ำให้เต็มกันพี่แล้วก็ไปนั่งหาที่นั่งพัก
อ๋อนี่ไง ทำไมก้อนหินมันแปลกๆอ่ะ
อย่างนี้ อย่างนี้พี่ก็ได้ไหมพี่
ก้อนหินนี้ไม่เคยเห็นอ่ะ
ก็หินเดิมๆไงพี่แต่ก่อนเลย ขึ้นได้ไหมพี่ขึ้นได้ไหม
กำลังสอดส่องอยู่ขอวนอีกรอบ <laughs> ถ้าขึ้นตรงนี้ พี่กิ๊กเกอร์ขึ้นจากทางไหน
เนี่ยผมขึ้นตรงเนี้ยมันมีทางขึ้นทางเดียวพี่
อ๋อเหรอ
นี่ตรงนี้พี่ขึ้นมาโดดขึ้นมาเลยพี่เนี่ยอีตรงนี้
ผมวิ่งข้างล่างข้างบนอ่ะ
เกือบถึง ข้างล่างข้างล่างเกือบถึงสามแยกอีกฝั่งนึงอ่ะ
พี่ทำอะไร อยู่ดีพี่ก็โดดเลยไปไหนไม่รู้
ทำไมมันโดดเลยอ่ะ
พี่กะดีๆพี่
<gasps> อ้าเกือบเลือดตกลงไปได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นได้แล้ว
ดีใจด้วยพี่
เย้ เราจะเอาตัวไหนอ่ะตัวนี้ปะ
นี่ก่อนตรงเนี้ย เอาสองตัวเลย
มันยากจังเลย
เยี่ยมมิเกอร์
เราไปกัดตัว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 ก็ตายได้พวกเนี้ย
โอ้เลือดเหลือครึ่งหนึ่งว่ะ ไม่กันนะมันจะตายแล้วตัวเนี้ยเออผมกัดเยอะมาก
ตัวไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมรอ
มิเกอร์ดีไหม
ใช่ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละเนี่ยตัวเนี้ย
ผมกัดอยู่
จะตายแล้ว ไม่เป็นคนละตัวพี่เมย์เนี่ย
จะ
โอ้
ตัวเนี้ย
กัดกันเองจะกัดกันเอง
ยโดนกัด กันเอง
ตัวข้างหน้าตัวเนี้ย จะตายแล้วพี่เจ็บมากไปเราผมกู้ก่อน เนี่ยตัวนั้นแหละตัวนั้นเป็นยังไงตายหรือยัง
ยัง
อ้าวยังไม่ตายเนี่ย
เรียบร้อย
ตายแล้วใช่
ตายแล้ว
มาช่วย
ไหมตัวนั้นอีกตัวนึงเดี๋ยว
เหลือตัวของ
เรียบร้อย
ไป
เมย์
ล่าตัวนึงก่อน
นะพี่ฆ่านกได้ตัวหนึ่งนะ มันบินมาพี่กระโดดดักมันติดตึ๊ก
ฮ่าฮ่าแกคิดผิดแล้วพวกเคน้อย แกเดินเป็นมาเดินอยู่ข้างบนเนี่ยเหมือนตัวเองเป็นจระเข้ยักษ์ ขอเองขอเองขอเอง
ตายยัง
ขอเอาตายฮะ
ตาย
ใช
โอ้โห่ แหมตัวเล็กนี่ลุมกันเลยเนาะไอตัวใหญ่นี่แม่งไม่มีใครเอาเลย
ไม่มีที่ไหนพี่ผมเข้าไปแล้ว
เฮ้ย โหผมตามกัดตูดมันอยู่ด่า
ผมเข้ามันแล้วผมกัดได้อย่างเยอะเลย
แต่ผมโดนใครกัดไม่รู้อ่ะ
พี่วัดละกัด
พี่เลยนะ
เออแหละ
ชน
เออแหละ
To the light เอ้ยเนี่ยอยู่ตรงนี้ คาโน่ อุ้ยค้าง
นี่ไง มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
เฮ้ยมันไม่เฮ้ยเมย์ระวังมันสองตัว
<gasps> ไอ้
เมย์เชลจุกมัน
พี่วัด ได้เวลาพี่เปิดตัวแล้ว ได้ไปพี่จะนิ่ง เพื่อนเกาะอยู่เพื่อนเกาะอยู่ เหมือนมันไม่รู้อะ
เฮ้ยโดน
มันโอ้ค้างเหมือนมันรู้ไหมว่าชนทำไม เอาเพื่อนตายโอ้ไม่โอ้ค้างค้างค้าง
โอ้เพื่อนตาย
ไม่เพื่อนเราตายสองตัวเลย
ใครไปเกาะมันเมื่อกี้
เออ
เฮ้ยค้างว่ะ
แหลกมาก <gasps> มาแล้วโอ้ยเมโดน
เดี๋ยวพี่เกาะพี่จะเกาะ
หลบมาเมย์
พี่เกาะไม่ต้องเกาะเออตายหนึ่งพี่ กัดอยู่กัดอยู่กัดอยู่ตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งแล้ว อีกตัวหนึ่งอีกตัววิ่งหนีอีกตัวหนึ่งวิ่งหนี
วิ่งไปไหนอ่ะ
อีกตัวหนึ่งวิ่งหนีอีกตัวหนึ่งกระจอกวิ่งหนีไอ้กระจอกมาสิวะ มาสิ
เลือดแป๊บ
แต่ไม่น่าจะหมด
ได้อยู่
มันจะสู้มันจะสู้มันจะสู้ผม ลงกัดอยู่ตัวกัดอยู่
โดน
กัดอยู่พี่กัดอยู่จะตายจะตาย อ๋อกระตุกกระตุก โอ้ยพี่พี่เกาะพี่ไม่ต้องเกาะมันเกาะบั๊กเกาะพลาด
โอ้ยแหลกมาก
กัดอยู่โอ้ยโดนกัด กัดเป็น
ไม่โดนไม่โดนอีกแล้ว
เอาเมย์
กัดอยู่พี่กัดอยู่เอ้ากัดผมกัดตัวได้ไงเนี่ย
เฮ้ยไทเกอร์โดนเธอยังไงวะ
เออ ผมก็วิ่งออกมาอยู่นะเดี๋ยวผมพ่วงกัน ใครได้พี่มันจะตายแล้ว เฮ้ยไม่เจ็บเท่าไหร่นี่หว่า
โอ้ย โดนได้ไงเนี่ย คำเดียวอีกคำเดียวเมตายแล้ว
เจ็บเท่าไหร่ไม่เจ็บเท่าไหร่ พี่หนีไปก่อนพี่เดี๋ยวจบให้
แหลก
เนี่ยอีกวิ
แหลกมาก ขอไปคุกก่อน ที่ไหนเนี่ย
แน่ฉันรู้ว่านายจะ โฉบฉัน เฮ้ย พี่เต้ระวัง
อุ้ย
โอ้โดนละเฮ้ย โอ้ไม่เดี๋ยวครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวครึ่งหนึ่งแล้ว
โอ้ย
พี่ดูเลือดตัวเองด้วย เอากูก่อนหน้าผมเขินมากเลยตอนนี้
มันจะตายแล้ว
ใช่ตัวมันจะตายแล้ว เลือดปวกมันใต้ตีนเลยเลือดกัดได้โดนตั้งเยอะ ลีดมันเท่าไหร่วะเนี่ยอยากดูวะ
คุกกันนะ
แหลกมากอ่ะ
อ๋อผมตาย
เฮ้ยใครตาย
อะ
เอาตายได้ไงอะ
ใครตาย
ผมวิ่งออกแล้วนะ เลือดเหลือเลือดเดี๋ยว เลือดผมเหลือตั้งครึ่งหนึ่งผมตาย
บีดป่ะบีดบีดเลือดหมดป่ะ
ไม่บิดเลือดไม่หมดพี่เหลือบิดอยู่ข้างบนน่ะ ลดมานิดนึง เอามันให้ได้เพื่อเผ่าพันธุ์ของเราล้างบางมัน
เออจอดเกาะมันนะ
เกิดเซนเตอร์
ลองชนต้นไม้ก่อน
ตัวผมอ้วกด้วยประเด็นมั้ง มันน่าจะเกี่ยวกับตัวผมมั้ง
สงสัยนิดนึงสแตม
แต่ไม่น่าผมแม่งจะหมดแล้ววะ
ได้
ตัวผมอ้วก
ไอ้นี่ไว้แป๊บนึงขอนั่งก่อนหมดพอดีเลย
ตัวผมเป็นขี้โรคอ้วกแตก
อ้าว
ตาย
เลือดมันเครื่องนึง
หน้าทีมตายแล้ว เยี่ยมพี่ออส
เนี่ยอีกตัวหนึ่งอะนอนเองแมงอยู่เนี่ย